ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Toyota Hilux Revo จะทราบกันดีว่า Toyota มีรถกระบะขนาดกลางอีกหนึ่งรุ่นที่ทำตลาดในสหรัฐอเมริกา นั่นก็คือ Toyota Tacoma ที่ถือว่าเป็นรถกระบะขนาดกลางที่ขายดีที่สุดในสหรัฐอเมริกาในปัจจุบัน เพราะตลาดนี้ลูกค้าส่วนใหญ่เน้นการใช้งานรถกระบะขนาดใหญ่มากกว่า ซึ่งมี Ford F-Series ผูกขาดตลาดด้วยการเป็นอันดับหนึ่งในด้านยอดขายมานานกว่า 40 ปี และ Ford ก็เพิ่งเริ่มกลับมาทำตลาดรถกระบะขนาดกลาง ด้วยการแนะนำ Ranger สู่ตลาดเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา ในขณะที่ตัวเลือกอื่นอย่าง Nissan Frontier เพิ่งเปลี่ยนโฉมใหม่หมดในรอบ 10 กว่าปีก็ว่าได้ ทำให้ Tacoma เจาะตลาดได้ไม่ยากนัก และที่ผ่านมาเชื่อว่าหลายคนมองว่า ด้วยมาตรฐานของตลาดในสหรัฐอเมริกาทำให้ Toyota Tacoma ที่แม้ว่าจะเป็นรถกระบะระดับเดียวกันกับ Hilux แต่แพลตฟอร์มและดีไซน์กลับแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง และแน่นอนว่ารถรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานของคนอเมริกัน ที่เน้นรถกระบะที่สมบุกสมบันและมีประสิทธิภาพสูง อย่างไรก็ตามจากการทดสอบการชนล่าสุดของ IIHS ทำให้เราพบว่ารถกระบะแฝดคนละฝาของ Hilux รุ่นนี้ อาจจะไม่ได้มีคุณภาพดีเยี่ยมเหมือนที่หลายๆคนเข้าใจ เพราะผลการทดสอบที่ออกมา พบว่า Tacoma รุ่นใหม่ล่าสุดปี 2022 ได้รับเรตติ้งเพียงแค่ระดับ Marginal หรือระดับ 2 จากทั้งหมด 4 ระดับ คือ Poor ที่เป็นระดับต่ำสุด ดีขึ้นมาอีกหน่อยก็คือ Marginal โดยมี Average และ Good เป็นระดับสูงสุดตามลำดับ โดย Tacoma รุ่นที่ใช้ทดสอบเป็นรุ่นตัวถังแบบ Extended Cab หรือตอนครึ่ง สาเหตุหลักที่ทำให้ทาโคม่ารุ่นนี้ไม่มีความปลอดภัยในการชนมากนัก ก็เนื่องมาจากความเสี่ยงสูงสำหรับผู้โดยสารด้านหน้า แม้ว่าจะได้รับเรตติ้งระดับดีในหลายส่วนก็ตาม ในขณะที่ Toyota Hilux รุ่นล่าสุด ได้รับเรตติ้งจาก ASEAN NCAP ในระดับสูงสุดคือ 5 ดาว ซึ่งแน่นอนว่าหลักเกณฑ์ในการทดสอบในรายละเอียดอาจจะแตกต่างกันไป และไม่สามารถนำมาเปรียบเทียบกันได้โดยตรง แต่นั่นก็เป็นการบ่งบอกไกลๆถึงคุณภาพการผลิต หรือความเอาใจใส่ในเรื่องความปลอดภัยของโรงงานแต่ละแห่ง อย่างไรก็ตาม ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะโตโยต้าทำตลาด Tacoma Generation นี้มานานหลายปีทำให้การปรับเปลี่ยนโครงสร้างตัวถังรถไม่คุ้มในการลงทุนเพิ่มเติม เพราะในอีก 1-2 ปีข้างหน้าโตโยต้าก็จะมีการเปิดตัว All New Tacoma Generation ใหม่อยู่แล้ว ซึ่งเมื่อถึงตอนนั้น เชื่อว่าทุกอย่างน่าจะถูกแก้ไข และพัฒนาให้ดีขึ้นกว่าเดิมมาก ที่น่าสนใจก็คือ ทั้ง Hilux และ Tacoma จะถูกพัฒนาบนแพลตฟอร์มเดียวกัน ซึ่งจะมีการใช้ร่วมกับรถเชิงพาณิชย์รุ่นอื่นๆของ Toyota อีกด้วย พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ